สุขสบายดีพี่น้อง มันคืนนี่ก็ได้ลงมาใส่เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เบ็ดกบกับจารย์หลอย ก็เลยว่ามื้อนี้ก็สิกลับขึ้นเมื่อพุ่นละเมื่อสำนักงานเฮาพุ่นละว่าสิถ่ายเบิ่งว่าเส้นทางขึ้นเมื่อสำนักงานฝนลิ้นเมื่อคืนพี่น้องว่ามันสิเป็นแนวใดเส้นทางของเฮา เนาะพี่น้องเนาะไป ขึ้นเมื่อ กำลังสิขึ้น บักซองพี่น้องขึ้นสำนัก ว่านก็มาใส่เบ็ดกับ จารย์หลอยเพิ่น เลยจารย์หลอยมานอนป่าเป็นจังได
เอว
<laughs> ก็สิขึ้นนะพี่น้องเนาะ
มาเอาบรรยากาศพี่น้อง
เนาะ
มาเอาบรรยากาศน้ำเงื่อนหลังนี้เพิ่นจังได๋
จังหวะ
เพิ่นเผาถ่านบ่
บ่ได้ เพื่อนเพิ่น
อ๋อเพิ่นดังไฟเนาะ
แม่นแม่น
โอ้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องแบบธรรมชาติเฮือนเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิอันนี้ปานใดเด้
บ่รู้บ่หล่ะ
เฮือนเพิ่นก็แบบอยู่แบบวิถีชีวิตติดดินแหน่จังหน่อย เนี่ยเบิ่งเฮือนแต่ละหลังเนาะ
อืม
สบายดี เฮ็ดหยังกินข้าวเนาะ เฮ็ดหยังกินข้าวเนาะทางนั้นเนาะ
บ่ได้ไปขายเครื่องบ่มื้อนี้ ไปเนี่ยไปขายบ่
เบิ่งเฮือนหน่อยเล่าพี่น้องอืม ใส่หน้าเล่าตัวใด
นี่แหละครับผม
เออมันถามคนนะ
นี่บ่ อ๋อเพิ่นมาเฝ้าหน้าเฮือนเนาะ
เพื่อนเล่าเลย
ฮะ
เพื่อนเล่าเลย
เฮือนเลยติ
เออ
หัว
เราอยู่กันชุ่มค่ะเรา
โอ้เพิ่นใหญ่มาพี่เออ
แม่เราใหญ่มาอยู่บ้าน
เอาเอาเอา
ลูกก็หลายคน เนี่ยหน้าเพิ่นอยู่ประมาณนี้
อยู่ใกล้กันกับหน้าจาลานหน้าล่ามพี่น้องหน้าเพิ่นก็ดีติดกันซ้ำว่าเนาะ
นั่น ติดกันแล้วแหละ
เออ
หน้าอัน
ไปพี่น้องพุ่นละโกทู
ไป ออกเดินทางต่อเฮาเข้าสู่สำนักงาน
พุ่นละสำนักพุ่นละสำนักงานพุ่นละบัดนี้
พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะปลาซิวปลาขาวปลาคอน้อยปลาเข็ง
เนี่ย
นี่อีปู
ที่ปูตัวใหญ่
อู้ยงามบักใหญ่เลย ปูใหญ่บางทีละปลาขาวนี่ ปลาขาวปลาซอย ห้วย
นี่ปลาปลาข้อน
ปลาคอนปลาคอน้อยดอกนี่อืมซ้ำ
ปลากั้งปลากั้ง
ซ้ำของจาลานนี่ละ
<laughs>
<laughs> นี่กุ้งกุ้ง อันนี้กุ้ง กุ้งปูปลาบ่มีแต่น้ำเต้าเสือไก่บ่มี
โอ้ย คนละแนว
โอ้คือเต้นสูงจ้ะ
ยามยามลีพี่น้อง
ยามลีเดี๋ยวจักมือเฮาสิเป็นคลิปยามลีให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้
เนาะ
เนาะเดี๋ยวจักมือสิเป็นคลิปยามลีให้พี่น้องเบิ่งนะครับเดี๋ยวจังได๋ถ่าติดตามเนาะ
แมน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 
โอ้เพิ่นได้หลายอีหลีเนาะคือว่าได้เฮ็ดปวกความอยู่ไสเนาะผู้ใดเฮ็ด
เพิ่นว่าแบ่งเอาโลดเพิ่นว่า
ฮะ
แบ่งเอาเพิ่นว่า
บ่เอาขี้คร้านเรียก ขี้คร้านเรียก
นี่ฉันเอาเอาปลาตัวนี้นี่
โอ้ยเอาไปยังปลาปลา
นี่เอามาปิ้งเอามาปิ้งนี่
โอ้ยตัวเดียวนึง
ปลาเข็งนั่นน่ะ
เอาไว้เพิ่นปิ้งแต่เพิ่นดังไฟอยู่พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องพุ่นเพิ่นดังไฟอยู่พุ่น
<laughs> อยู่อยู่ในมียักตัวอยู่ในน่ะ
เอาละเอาไว้เพิ่นกินซะ
ให้เขากินซะเนาะ
เออเฮาเอา
มีกันแล้วครับคือเมื่อ
เฮาขึ้นเมื่อพุ่นละ
เฮาเอาบักแตงไปตำซะ
เออ โอ้บ่อยากตำหมักแตง
เล่นอะทุ่งหนึ่งห้อยเอาอยู่แล้วกันนะจะซื้อไม่หาพัน
เป็นไงแซ่บบ่นะสาว
แซ่บ เองกะอายมันทำ
ผู้อยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องขึ้นนะสาวนี่แหละ
ตาก
เด้ปลาเข็งโอ้ยนี่ปลาเข็งหลายกระดอกเอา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 มาปิ้งมาปิ้ง
เอานะแม่ บ่ไว้กันจะนั่งเขากับพยายามมาเมื่อ
เอาเขาอยากปิ้งปลาเข็งนี่นี่ เอาเอาเอานี่ เอามาปิ้งให้แน่
มัน
พระเจ้าแนะนำมา
สิต่อกับโต
พระเจ้าแนะนำมาว่า
เอาเสื้อถุงมาแตงหน่อยไหมนะถุง
หางเครื่องในทาใจดีใส่ชุดผ้าสินก็จะว่าลำเรื่องนั่นไปโอ้ยเห็นเกี่ยวเลยสนอกว่า
ลำเรื่องงามบ่
หัวแห้งก็ง่ายได้แห้งก็สินลายอยู่
เนาะ
บ่ให้ตัดชุดเพชรชุดพ้อยบ่
แล้วพี่น้องเส้นทางกำลังสิออกเมื่อพุ่นละเมื่อทาง
นี่ไงก็จะปิ้งเลยนะทั้งสอง
เมื่อทางกันนะพุ่นละทาง บ้าน สำนักงานเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ลงมาหน้ามาให้มาหน้ามาจอบให้จอบหน้าว่าก็เถาะ มาใส่เบ็ดกบครับจันลอยฝนตกลิ้นหมดขึ้นพี่น้องเอ้ย จังว่า พยายามมื้อเช้านี่ก็มาแน่อยู่ ฝนก็ตกจนฮอดมื้อเช้า ฝนเขาก็หยุดนี่แหละพี่น้องกำลังสิขึ้นเมื่อนี่เนาะ ฝนนั่น ฝนก็ฮักก็หยุด พี่น้องเอ้ยไป ขึ้นเมื่อหยัดฝนตกค่ำพี่น้อง ขึ้นนี่เนาะ ฝนตกมาขึ้นเฮ็ดให้น้ำมากตัว พี่น้องขัวน้อยขึ้น
เราถ่ายคลิปพี่น้องเดี๋ยวจันน้อยสิเก็บภาพไปจักหน่อยก่อน
มันเป็นขัวน้อยพี่น้อง ขัวตัวนี้เป็นขัวขาม
สะพานหน่อย
สะพานน้อย
สบายดีอีกคลิปพี่น้องตอนนี้มากับจ่าล้านเพิ่นกำลังเก็บภาพอยู่
นี่นะพี่น้องเนาะ
มาเบิ่งอันน้ำห้วยฟ้าขึ้นขึ้นจูสะพานน้อยนั่นเนาะ
โอ้ย จูเลยเดี๋ยวนี้
ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องนอนอยู่หน้าจ่าล้านหน้าล่ามเพิ่นมามื้อนี้ ก็เลย
ตกหลาย
จ่าล้านเพิ่นเก็บภาพบรรยากาศอันตอนเมื่อ
ตอนกลับขากลับพี่น้อง
เออตอนกลับ สะพานใหม่ ใส่เบ็ดกบกะ บ่มาไปไหนดอกพี่น้อง นะตามมาเล่นมาเที่ยวมาเล่นบ้านไหนล่ะเพิ่น
อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ นี่แหละ โอ้ยเก่งมันปลาดุกปลาคอ
น้ำไหลนี่
แมนแมน มันมีเวลา
เป็นสะพาน ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งว่างานออกมา
พุ่นละเส้นทางขึ้นพุ่นละพี่น้องไปพี่น้องเดินน้อง
เถียงหน้า
นี่แหละพี่น้อง ทางเส้นทางก็เส้นทางก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะทางนี้ก็เป็นหนอง เป็นหนองเป็นเส้นทางนี่เป็นหน้าเหือครับวันนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหน้าตัวพี่น้องไปเนี่ย ให้จันร้อยออกก่อนเฮาจะคอยไปลำใดอย่ามันเนินพี่น้อง อุ้ยนะพี่น้องเนาะเส้นทางก็อยู่ประมาณนี้ เส้นทางก็ ก็พอไปพอมาไปไปหามาได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ยังกว่าน่ะย่ำเจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็พอออกมาได้ทางก็ แต่พี่น้องเห็นตอนฝนตกลิ้นนี่แหละพี่น้องทางมันก็อยู่ประมาณนี้ พี่น้องเนาะ มีดีมีดีแน่บ่ดีแน่ก็ค่อยไปพี่น้อง คอยแลนคอยไปเนาะพี่น้องเนาะเส้นทางก็อยู่ประมาณนี้พอมันหนาฝนหนาฝนมันก็เส้นทางก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปั๊บฝนตกลิ้นใส่เมื่อคือมืดมือเมื่อคืนเมื่อคืนนี่ก็ได้ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเอื้อนเลยพี่น้องเอ้ย ยังอันนั้นอยู่ยังมีมีอยู่ยังเป็นฝอยเป็นฝอยลงมาอยู่ เส้นทางก็อยู่ประมาณนี้แต่ว่ามันก็บ่ได้ หนักหนาสาหัสไปได้หรอกพี่น้องพอไปพอมาไปมาได้ พี่น้องเนาะ ปุ่นน้ำล้นทั้งนั้น อุ้ย ยึดไว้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  อืม เมื่อก่อนมันก็เป็นขัวใหม่เนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่ เพิ่นก็มาเฮ็ดให้เป็นขัวเหล็กเนาะพี่น้องเนาะข้าม ห้วยย่าง บ้านหินแตกก่อนฮอดบ้านหินแตกพี่น้อง เพิ่นก็มาเฮ็ดให้ใหม่โอ้เป็นขัวงามตัวของผู้ทั้งหุ่นเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็หลาย
ไปบ่โอ้ยไป
พยายามตรงบ่พยายามนี่น่ะ
อยากส่งนี่ล่ะ
พยายามต้องพูด
โอ
โดยโดย้ โอ้พุ่นเนาะ
อ๋อตามเลย
น้ำหลายขนาด
สามบาท
น้ำหลายขนาดนั้นเลย
ลงหนักก่อนแล้วเนาะ
น้ำ พี่น้อง
น้ำหวยมันเป็นพ้นปุ่มมามาสิเนาะ
ก็เป็น แม่นแม่นเป็นขัวเหล็กหม่องมันอันนั้น หัวก็สิรับได้อยู่ประมาณจักโตนวะจักตันวะ แปดตันเนาะพี่น้องเนาะหัวสิรับได้รับน้ำหนักได้ประมาณแปดตัน ไปพี่น้องคอยไปเฮามันเข้าพุ่นแล้วบัดหินแตกพุ่นละ เมื่อทางสำนักเฮาพุ่น ยึดไว้รถ อุ้ยเขาก็งามเนาะพี่น้องเนาะปีนี้เขางามงามบ่ว่าทั้งคนทั้งพี่เด้อยู่ข้างนี้แฮงงามนี่ข้างเบิ่งงามบ่ได้โทษ พี่น้องหน้าหน้าหน้าพญาโทน หน้าพญาโทนเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องมาดิ เอาเอามันคักเด้อ
ว้าจาราเป็นไรนะตรงนี้คือเขียวครับ
โอ้ยงามพี่น้องเขาเพิ่นโอ้ยงามพี่ออกห่วงมาเลยพ่อพ่อเมาเด้นี่ข้างเบิ่งนี่
ฝนลิ้นพี่น้องก็เลยมาจอดอยู่ใต้ร่มใหม่
แม่น
มาบัง
ฝนลิ้น พุ่นละยามมื้อแลง
จาราเขาก็เลยถ่ายคลิปไปนั่ง
ยามมื้อแลงมันก็สิประมาณ
เก็บภาพบรรยากาศเพิ่นว่าเอาไปลงมาเลี้ยงเพิ่นว่า
เลี้ยงงัวนำก็มีเนาะพี่น้องเนาะ
ย่ามเขาเดินทาง
เส้นทางก็อยู่ประมาณนี้เนาะเส้นทางนี่เนาะพี่น้องเนาะสองข้างทาง ข้างทางมันก็ อุ้ยเขางามเลยพี่น้องปีนี้ บ่คือปีกายนี่
เอาเมาเลยตัวจารา
พอผู้ดีเมาผู้ดีเมาผู้ดีเมา ขอยางลงไปนี่ละ อันตรายแห้งพี่น้อง
บ้านล่างไงแล้วเลยมันยางกายคลิปมันว่า อันว่าเจ้าพี่เนี่ย
เลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยงัวมันโตใหญ่ถึงงัวเทพบ่ งัวพันธุ์เนาะ อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นวิถีนะพี่น้องเนาะ ของ ชาวนา ยามมื้อแลงมากะเลี้ยงงัว ทางฝั่งนี้ ก็เลี้ยงงัว ใส่เบ็ดกบเพราะว่าบางคนใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาเลี้ยงงัวเลี้ยง หนู คือมื้อเช้านี่แหละพี่น้องก็ได้กิน <laughs> ก้อยหนูเนาะพี่น้องเนาะที่จารย์ร้อยเพิ่นเอาลงสู่พี่สู่น้องเบิ่งนั่นล่ะ นี่นะพี่น้องวิถีวิถีชาวนามันก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะมันพอเพียง เป็นความเน้นความพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องย่างต่อพุ่นละทางก็โอ้ย ก็ใครจะดอกพี่น้องเอ้ยทางก็บ่ปานใดดอก ก็ยามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมันก็พอไปหาหมอหาหมอได้ทางก็เนาะพี่น้องเนาะเปื้อนก็เป็นของธรรมชาติธรรมดาเด้พี่น้อง ฝนมันตกลิ้นหมดคืนคืนนี่ มันก็เป็นธรรมดา ยามฝนมันก็สิอยู่ประมาณนี้ยามแล้งก็โอ้ยเพิ่นมาปรับปรุงให้ดีเส้นทางเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาปรับปรุงให้ก็ดี ยามฝนก็ถึงมาปรับปรุงมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันก็ล่มกันนะคือเก่าเพิ่นก็เลยปล่อยไว้แต่ว่ายามแล้งเพิ่นก็สิมาปรับปรุงให้ทุกปีเด้อพี่น้อง ตัวนี้ เส้นทางมันก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าแหละฝนตกห่ำยาม <laughs> เข้าหน้า ก็งามเด้อพี่น้องนี่ เป็นเรื่องงามเลยพี่น้อง อู้เด้อพี่น้องเนาะ ไก่สิฮอดทางใหญ่เลยล่ะพี่น้องไก่สิฮอดทางดำบ่ทันเถาะ เนี่ยคนก็สัญจรไปมาได้โอ้ยสำบายพี่น้อง จานร้อยเพิ่นไปก่อนเลยพี่น้องไอ้จานร้อยเพิ่น <laughs> ค่อยไปเฮาค่อยย่างไปน้ำหลังนี่แหละ ค่อยเก็บภาพไปฝากพี่ฝากน้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง ลงตัวจริงลงสนามตัวจริง <laughs> พี่น้องเนาะ นี่แหละเส้นทางก็อยู่ประมาณนี้ ก็พอไปพอมานะพี่น้องเนาะ ก็พุ่นละพี่น้องวันที่เจ็ดที่แปด อยู่หนองอีเหลืองนะพี่น้องเด้อบุญแข่งเฮือ ก็อยู่ประมาณนั้น แต่วันที่เก้าที่สิบก็สิอยู่ประมาณวัดใหญ่หรือว่าโน่นผายนี่แหละพี่น้องก็สิมีการแข่งเฮือคือกัน อยู่ทางนั้น บางเทื่อวันที่สิบเอ็ด นะพี่น้องเนาะก็สิอยู่บ้านพักขา นั่นก็มีการแข่งเฮือคือกันเด้อพี่น้อง ก็อยู่ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยเขาหนาๆนั่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่เบ็ดกบถือกบ่จักเนาะพี่น้องเนาะพี่ตาถือกดีเด้เลย พุ่นขึ้นไม้เลยพี่น้องเอ้ย อุ้ย โอ้มีแต่แบ่พี่น้องทั้งพุ่นโอ้โห หมดว่าเนี่ยก็ต้องค่อยย่างเนาะพี่น้องเนาะเบาๆ โอ้ จันลอยเก็บภาพแบ่ยังพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาค่อยย่างลงไปนี่ล่ะ อุ้ยเขาทางนี้พ่อเหมาเลยพี่น้องพี่ อันนี้ อืม ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะให้ภาพมันบรรยายไปนำ คนกับบรรยายไปนำ <laughs> ให้ภาพมันบรรยายเอง พี่น้องเนาะ เนี่ยมาเลยพี่น้อง แบ่เขาเห็นเมื่อกี้จันลอยหยอก <laughs> จันลอยเอามาเลี้ยงว่าซั่น แบ่มันก็อยู่เป็นฝูงเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละประมาณนี้มันไปหากินเป็นฝูงตัว แบ่นี่สิกินสะอาดก็งัวก็ควายเด้อพี่น้อง มันสิบ่ค่อยกินทั่วไปกินหญ้ากินหยัง บางคนว่าโอ้ยเนื้อแบ่นั่นน่ะนั่นนี่ผู้ที่บ่กินเนาะก็บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแบ่นี่พฤติกรรมของมัน สิกินสะอาดพี่น้องเนี่ยย่างเป็นแถวพี่น้องเอ้ยพุ่น พุ่นละย่างเป็นแถวพุ่นละพุ่น เลี้ยงแบ่พี่น้อง เขาก็พอดีเหมากำลังสิพอดี ไปพี่น้องฮะ จะโมงเลย สามโมงแรงเนาะพี่น้องประมาณนี้ ไปพี่น้องมาดิโกทู่ปากซองพุ่นละเฮา เจ๊กระไดพุ่นละพ่อกันอยู่ปากซองมาดิ พุ่นละสำนักงานพุ่นละพี่น้อง มึงไงเขาเขามึงแน่เขาเขาคือสำนักงาน เนาะเขางามไป อ๋อพี่น้องมอดขัวหอดสะ มอดขัวหอดสะพานนะพี่น้องเนาะ <coughs> ทางขามขึ้นขัวขามหัวย่างอีกตัวหนึงนี่พี่น้องนี่ก็หัวย่างคือกันเลย เนาะขัวโอ้ยน้ำหลายพี่น้องพูน น้ำมันสิล้นเลย
อย่าง
โอ้ยพี่น้องไอ้ผู้อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ขัวกระไดสะพานก็โอ้ย
อยู่ลุ่มบ่แห้ง
มีไผมันเรื่องรักษา ไปพี่น้องย่างเฮาพุ่นละ นี่ไหนฝนตกนะพี่น้องคืนลิ้นมัดคืนแต่ก็มันก็บ่แห้งนะพี่น้องแต่ว่ามันลิ้น หัวก็อยู่ประมาณนี้ พี่น้องเนาะเนี่ย ก็สิมีเถาวัลย์มีเครือเลื่อยอยู่ข้างๆนี่นะบ่ทันได้ทำความสะอาดพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ฝากหัวครัวมาเบิ่งนี่ก็อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดได้เยอะ
ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นี่ล่ะ พุ่นล่ะสายไฟฟ้าแรงสูงตัวนั้น เห็นเห็นไกลๆพุ่นล่ะพี่น้อง หน้าอยู่ใต้นี่ก็อันตรายอยู่พี่น้องเอ้ย เรามัดระวังเอาเองหั่นล่ะ
อันนี้
ไปพี่น้องบัดนี้พุ่นละสำนักงานเฮาพุ่นละ ก็เส้นทางก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะคืนนี้ก็ไปกับ จานร้อยหั่นล่ะพี่น้อง ใส่เบ็ดกบก็ได้กบแหน่ แล้วมื้อเช้าเพิ่นคาแต่นอนจานร้อยนั่น เฮาก็เลยได้กบมาฝาก พี่น้องเนาะ เส้นทางก็อยู่ประมาณนี้แหละขึ้นมาพี่น้องพุ่นแล้ววันที่เจ็ดที่แปด ที่เก้าที่สิบที่สิบเอ็ดฮอดสิบเอ็ดประมาณสิบประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะยังมีงาน ก็งานเป็นงานแข่งเรือทั้งนั้นนะพี่น้องเนาะ อยู่หนองอีเหลืองหรือมาอยู่วัดใหญ่น้ำแน่อาคลิปนี้สรุปไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกาย สุขสบายดี